สวัสดีครับผม วันนี้มาดูพ่อใหญ่พลายคำแก้วกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะตกมันนะครับ พ่อควานก็ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ แม้กระทั่งผมนะครับ เห็นไหมครับ ยกงวงยกงาใส่ผมเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ตกนะครับ แต่ถ้าได้กระโดดสักทีผมว่าไม่มีเหลือแน่นอนนะครับ เพราะว่า ดูหุ่นนะครับ ดูหุ่นแล้วก็ หนาแน่นมากๆนะครับสำหรับพ่อใหญ่ นะครับ ดูหุ่นหนาแน่นเหลือเกินนะครับพ่อควานก็ระมัดระวังนะครับ จะเข้านะครับ นี่ก็เป็นตาคำแก้วนะครับ ทีมงานช้างป่านะครับ ผม ก็ยังอาศัยอยู่ที่เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ปีที่แล้วก็มีต้นไม้นะครับ มีหักมีอะไรลงมาบ้างนะครับ ปีนี้ต้องรอรับชม จะใช้เวลา อ่าจะตกตอนไหนครับ ตอนนี้ก็ เตรียมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมนะครับ เห็นว่าขุดตอหม้อใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ ใหม่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ก็ต้อง ล็อก ขานะครับ ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเผื่อไว้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ตกมันก่อนจะ เข้าไม่ได้นะครับผม นี่แหละครับ ส่วนมากก็อย่างที่บอกครับทีมงานช้างป่านะครับ ช้างก็ จะมีแต่ อายุเยอะๆนะครับ นี่พ่อใหญ่พลายคำแก้ว นี่ก็อายุ หกสิบแล้วนะครับหกสิบกว่าด้วยนะครับ เชือกนี้จะงางอนนะครับ เห็นไหมครับ มีหวงถิ่นนะครับ จะมีหวงถิ่น เพราะว่า ผมถ่ายประจำผมรู้แล้วนะครับ ชอบยกงายกงวงใส่นะครับ ยิ่งตกมันนะครับ ก็เคยมีกระโดดนะครับ มีทำใส่ผมเหมือนกัน นะครับ พ่อควานก็จะไปเอาอาหารมาให้แล้วครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นอ้อยนะครับ ส่วนมาก แล้วก็หญ้านะครับผม นี่เลยนะครับ พ่อใหญ่พลายคำแก้ว ในเครือของทีมงานช้างป่านะครับ เชือกนี้ผมก็ถ่ายบ่อยนะครับ ให้ได้รับชมกัน นะครับหลายๆท่านนะครับ ก็จะรู้ดีนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณไปยังทุกๆท่านแล้วก็ขอบคุณไปยังซับใหม่ๆด้วยนะครับที่เข้ามากดติดตามนะครับและเป็นกำลังใจให้กันนะครับมีอะไรสงสัยนะครับสอบถามกันนะครับอยากรู้อยากเห็นนะครับก็คอมเมนต์นะครับ กินอ้อยนะครับตอนนี้ หนาแน่นจริงๆครับดูหุ่นนะครับนี่ ดูท้องเลยครับแน่นเหลือเกินนะครับ อย่างที่บอกครับได้กระโดดทีนึง มีตกแน่นอนนะครับสำหรับพ่อใหญ่ พายคำแก้ว ก็ยังไม่มีโรงช้างนะครับตอนนี้ทีมงานช้างป่าก็ไลฟ์สดทุกวันอยู่นะครับ หาคะแนนนะครับเพื่อจะสร้างโรงช้างนะครับให้กับพ่อใหญ่แล้วก็หลานๆนะครับ อย่างเช่นน้องคำแพงนะครับประมาณนั้นนะครับ ได้อยู่ได้พักอาศัยนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วก็ตากแดดตากลมตากฝนกันนะครับณตรงนี้หลายๆท่านก็จะรู้ดีนะครับ เวลาฝนมา ก็จะอันตรายนะครับ กลัวนะครับกลัวฟ้าผ่ากลัว ต้นไม้ล้มทับนะครับผม ท่านใดอยากสนับสนุนนะครับก็เรียนเชิญนะครับทางช่องทีมงานช้างป่านะครับ จะเป็นไลฟ์สดอาหารออนไลน์นะครับทุกวันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผม ยืนกินสบายนะครับ แต่ถ้าผมเดินไปก็จะ ประจำนะครับ ทำใส่ ดูนะครับอยู่ตรงนี้จน ดูต้นไม้นะครับรอยถูรอยทิ่มรอยแทงนะครับเนี่ย เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นก็จะหักใส่หัวแล้วครับ ก็รอติดตามกันนะครับยาวๆกับบรรยากาศ ของทีมงานช้างป่านะครับ ว่าจะได้ลงช้างกันตอนไหนนะครับ พ่อใหญ่พายคำแก้วงาใหญ่งาสวย หนาแน่นมากๆเลยครับดูท้อง ยังกับช้างไอ้ยังกับอึ่งอ่างไปแล้วครับตอนนี้ ดูสายตานะครับ ดมกลิ่นนะครับ ดูสายตานะครับช้างเชือกนี้จะ เดินนะครับมีระแวงตลอดนะครับ ถ้าได้เดินนะครับจะมีระแวงหลังตลอดเลย นะครับเพราะว่ากลัวนะครับผม กลัวสิ่งที่เคย โดนมานะครับผม ที่เคยโดนมา เดี๋ยวนะครับดูนะครับเวลาผมเดินไปนะครับเขาจะ ห่วงนะครับห่วงถิ่นเลยนะครับสำหรับพ่อใหญ่ นะครับยกงายกคอใส่แล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับผม ไม่นานก็จะกระโดดแน่นอนนะครับ ไม่นานก็จะกระโดดใส่นะครับแต่ทุกปีก็จะมีอ่าเชือกนะครับ บอกนะครับว่า ตกมันนะครับห้ามเข้าใกล้นะครับผม ดูสายตานะครับ ก็จะมีน้ำตรงนี้นะครับเนี่ย คอยบริการให้กับพ่อใหญ่อยู่นะครับ ต้องขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่สนับสนุนนะครับอาหารการกิน นะครับ แม้กระทั่งถังตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทำการล็อกโซ่หนาเป็นอย่างดีนะครับผมก็เคยถ่ายแล้วครับตอนที่ย้ายมาใหม่นะครับ ไม่ต่ำกว่าหกตัวนะครับสำหรับตัวอยู่นะครับ เอาให้อยู่เลยนะครับเพื่อป้องกันนะครับสิ่งที่ จะเกิดขึ้นนะครับหรือหลุดหรืออะไรนะครับ เพราะว่าช้างตกมันนะครับก็ต้อง รัดกุมนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างต้องรัดกุมไว้นะครับเดี๋ยวจะ หลุดมาจะยุ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะจับไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับผมเดินมาก็จะมี ยกงายกงวงใส่นะครับ ทุกครั้งที่ผมเดินผ่านผมจะโยนอาหารให้นะครับ โยนอาหารให้กับพ่อใหญ่พายคำแก้วนะครับ เพื่อจะเป็นอ่า อะไรนะ เป็นใบผ่านทางแค่ <laughs> นะครับผม ต้องมีใบผ่านทางนะครับเดี๋ยวเขาจะไม่ให้ผ่านนะครับ เดี๋ยวผมเห็นสับปะรดแล้วนะครับเดี๋ยวโยนให้กับพ่อใหญ่นิดหนึ่งนะครับ ดูครับ ยกงายกงวงใส่ผมเลยนะครับ พ่อใหญ่พายคำแก้วดูดู เอาสับปะรดนะครับโยนให้กับพ่อใหญ่ก่อนนะครับเขาจะกินไหมนะครับ บางทีเปียกมูลเขาก็ ไม่กินนะครับผม นี่เลยโยนให้พ่อใหญ่ก่อนนะครับ หุ่นนี่ก็อึ่งอ่างแล้วครับ หุ่นดีหุ่นดี ดู คนใกล้นะครับไม่ได้นะครับ ชอบโชว์ ทำใส่นะครับ กับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับพ่อควาน นะครับทำความสะอาดนะครับให้กับ ช้างนะครับผมแล้วก็ให้อาหารนะครับ กลางคืนก็จะอีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนนอนนะครับประมาณนั้นนะครับ ดูนะครับ แต่งานนี้สวยนะครับงางอนเลยนะครับ สวยงาม มีเหน็บอาหารด้วย ยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผ่านไปผ่านมานะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็ กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปนะครับจากผม นะครับมีอะไรสงสัยนะครับสอบถามกันนะครับอยากรู้อยากเห็นนะครับก็ คอมเมนต์บอกกล่าวกันนะครับผม คลิปนี้ก็พามาเล่นกับพ่อใหญ่นะครับ พลายคำแก้ว ในเครือของทีมงานช้างป่าครับผม วันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปเล็กๆสั้นๆนะครับ มาให้ชมพ่อใหญ่นะครับ รอดูนะครับ ตอนไหนจะตกมันนะครับ อย่างที่บอกครับถ้าได้กระโดดผมว่าไม่มีเหลือแน่นอนนะครับ ถ้ากระโดดใส่คนหรือกระโดดใส่รถหรืออะไรนะครับ รับรองมีตกมันแน่นอน เพราะว่าพร้อมแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม ความพร้อมก็พร้อมนะครับโซ่ก็เปลี่ยนนะครับจากหนึ่งบาทก็เป็นห้าบาทนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ มีอะไรสงสัยนะครับคอมเมนต์สอบถามกันนะครับคลิปนี้ก็ลำลาไปกับ พ่อใหญ่พลายแก้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกๆท่านนะครับ คลิปหน้านะครับหรือว่า อี พี หน้านั่นเองนะครับ วันนี้นะครับลำลาไปกับ พ่อใหญ่พลายคำแก้วครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ